สวัสดีครับ และนี่คือรายการเรื่องคุยสนทนา The Talking Story ของกฤษดาทิพย์คำ Official Channel เริ่มรายการคลิปวิดีโอแรกฮะวันที่ 20 มกราคม 2568 มานำเสนอรายการเรื่องคุยสนทนา The Talking Story กับกฤษดาทิพย์คำจะเป็นยังไงบ้าง ติดตามชมครับ ช่วงเรื่องคุยงานนี้ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมารายการผู้ชมในวันนี้ชมโชว์การแสดงงานกิจกรรมที่โรงเรียนฮะจะมาผู้ชมรายการเรื่องคุยสนทนา The Talking Story ในงานที่ห้วยซอ งานเต้นงานฟ้อนงานร้องเพลงแล้วก็คอนเสิร์ตด้วยฮะแล้วก็งานที่ลงทานแล้วก็การแสดงโชว์และวงดนตรีด้วยครับ เอาละท่านผู้ชม รายการเรื่องคุยสนทนา The Talking Story ดูบอลลูนดีกว่า ท่านผู้ชม โอ้ เยี่ยมมากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ดูบอลลูนฮะ ลอยได้ที่จัดงานวันเด็กที่วัดไผ่ ศรีลมเย็น
แม่ซ้อ ถูกต้องชื่ออะไร มีอายุ15ค่ะโรงเรียนแม่ซ้อ แม่อยู่ที่ไหน
จ้าโอ้ โอ้โห
นี่ไปเลยนี่ก่อนนะขอเลยค่ะโอ้โห เต็มเลย ขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดเลย
ช่วงเรื่องคุยโซเชียล มีสัตว์มี อันนี้ตัวนกอะไรฮะ
ชื่ออะไรนะเอออันมันชื่ออะไรนะนกอะ นกแก้วหรือนกอะไรวะไม่ใช่นกแก้วดินกอะไรนะ อัน นกอะไรนะ ขั้วนก จับล็อก
ได้ สุดยอดนี่เก่งมากเก่งมากอันนี้นะถูกต้อง วันนี้ก็ มีนกมีสัตว์ด้วยนะ อันนี้นก อันนี้นก สีขาวเนี่ยอันนี้มีสัตว์มี ได้อันนี้จำได้ อันนี้นกชื่ออะไรก็ได้อันนี้นกมี
เออนกกระตั้วไอ้ตัวขาวฝั่งนู้นอะไรที่เขาสลัดขนน่ะ
สัตว์ อันนี้นกมีสัตว์มีได้พาไปชมได้หรือไม่ อันนี้ก็ได้ยังไงต้องดู ใช่อันนี้ลิงพันมิสแล
เหมือนลิงเนี่ย เออเหมือนลิง ก็มันตัวเล่นได้เนี่ย
ใช่มีสัตว์ด้วย
นี่ตัวเฮียเนี่ย
ท่านผู้ชมวันนี้ก็มีลิงด้วยลิงแต่โบราณเนี่ย
อันนี้นะ
ได้ ท่านผู้ชมนี้ก็มีสัตว์ในลิงนะก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วย กานี่นะ กิ้งก่าเป็นอันนี้ เป็นสัตว์นะ อันนี้ก็ ตัวเงินตัวทองอ่ะ
นี่ตัวเงินตัวทองอยู่ข้างล่าง
มานี่มานี่มานี่ เอาโอ้โห สุนัขด้วย โอ้นั่นไง เรื่องคุยชวนกิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าโอเคอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ เพื่อนๆบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปมาม่ารสไข่เค็ม แบบแห้ง แกะมาม่าเรียบร้อยแล้ววันนี้จะมากินอันนี้ เดี๋ยว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรส ผัดไข่เค็มตรามาม่ามาม่าโอเค เติมน้ำร้อน มาม่าโอเคแล้วก็จะมาให้กับ วันนี้ก็สุก มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เดี๋ยวมาลุ้นดู โอ้โห เต็มถ้วยเลย เดี๋ยวเทน้ำ ทิ้งออกจากถ้วย มาดูดีกว่า นี่เทน้ำออกจากถ้วย เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ใส่เครื่องปรุงใส่ เครื่องปรุงรส ไม่ใช่เครื่องปรุง บะหมี่มาม่า เสร็จแล้วมาม่ารสผัดไข่เค็มกับ โคโรนา มาชิมกัน อร่อย โคโรนา อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์นะ วันนี้ รายการเรื่องคุยสนทนา The Talking Story กับกฤษดา ทิพย์คำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องกฤษดา ทิพย์คำ Official Channel ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ